สวัสดีครับ หลายคนน่าจะมีเจ้าเครื่องวัดคุณภาพน้ำ five in one ติดบ้านกันใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าเราจะใช้งานมันยังไงให้คุ้มค่าที่สุด วันนี้แหละครับ ผมจะพาไปเจาะลึกทุกฟังก์ชันเลย เพื่อปลดล็อกศักยภาพของมันแบบเต็มๆกันครับ เอาละครับ ก่อนจะไปเรื่องอื่นเลยเนี่ยคำถามแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เอ๊ะแล้วทำไมเราต้องมานั่งวัดค่าน้ำกันด้วยล่ะครับ โอ้โห คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะว่าคุณภาพน้ำเนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับชีวิตเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยของน้ำดื่มที่เราใช้กันทุกวัน สุขภาพของน้องปลาสวยงามในตู้ หรือใครที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกส์นี่ก็สำคัญมากเลยนะครับ ไปจนถึงความสะอาดของสระว่ายน้ำที่บ้านเลยครับ เรียกว่ารอบตัวเราจริง ๆ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับเจ้าเครื่องนี้กันให้มากขึ้นดีกว่า มาดูที่ปุ่มควบคุมต่างๆ กันก่อนเลยครับ เริ่มจากปุ่มที่เบสิกที่สุดก่อนเลยนะครับ ปุ่ม on off หรือว่าปุ่มเปิดปิด อันนี้ก็ตรงได้ตรงมาครับ หน้าที่ก็ตามชื่อเลย คือใช้สำหรับเปิดแล้วก็ปิดเครื่องนั่นเองครับ ง่ายๆเลย ปุ่มถัดมานี่แหละครับสำคัญเลย ปุ่ม Mode slash cal ครับผม ปุ่มนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นปุ่มสารพัดประโยชน์เลยนะ กดทีนึงก็จะสลับโหมดการวัดค่าต่างๆ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเรากดค้างเอาไว้นะครับ มันจะเข้าสู่โหมด Calibrate หรือการปรับเทียบค่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบละเอียดละเอียดอีกทีครับ และปุ่มสุดท้ายครับ hold slash temp ปุ่มนี้ก็มี สอง หน้าที่เหมือนกันครับ กดปุ๊บมันก็จะล็อกหรือค้างค่าที่วัดได้ล่าสุดเอาไว้บนหน้าจอเลย สะดวกมากเวลาที่เราอาจจะจดค่าไม่ทันนะครับ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือใช้สลับหน่วยวัดอุณหภูมิได้ด้วย ระหว่างเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์ครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่ผมต้องขอย้ำเลยนะครับว่าสำคัญที่สุดจริง ๆ นั่นก็คือการคาลิเบรตครับ บอกเลยว่านี่คือกุญแจดอกสำคัญที่จะปลดล็อกความแม่นยำของเครื่องวัดของเราเลยครับ แล้วทำไมเราถึงต้องคาลิเบรตมันด้วยล่ะครับ เหตุผลง่ายๆ แต่สำคัญมากๆเลยครับ เพราะว่าเครื่องวัดที่เพิ่งแกะออกมาจากกล่องสดๆ ร้อนๆ เนี่ย ค่าที่ตั้งมาจากโรงงานมันยังไม่ได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราข้ามขั้นตอนนี้ไปไม่ยอมคาลิเบรต ค่าที่วัดออกมาทั้งหมดก็จะเพี้ยนไปหมดเลยครับ มันก็เหมือนกับเรามีไม้บรรทัดที่สเกลไม่ตรงนั่นแหละครับ วัดอะไรก็ผิดหมด งั้นเรามาเริ่มคาลิเบรตค่า pH กันเลยดีกว่าครับ มีแค่ สาม สเต็ปง่ายๆเองครับ หนึ่ง. เตรียมสารละลายครับ เราจะเอาผงบัฟเฟอร์ สาม ซองที่เขาให้มาในกล่องนี่แหละครับ ซึ่งมันก็คือสารละลายมาตรฐานที่มีค่าเป๊ะๆเอาไว้ใช้อ้างอิงนั่นเอง เราก็เอาแต่ละซองที่มีค่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ หกจุดแปดหก แล้วก็ เก้าจุดหนึ่งแปด เนี่ย ไปละลายในน้ำกลั่น สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ย้ำว่าต้องแยกกัน สาม แก้วนะครับ สอง. เริ่มคาลิเบรตครับ เราก็จุ่มหัววัดลงไปในสารละลายแก้วแรกก่อนเลย จากนั้นกดปุ่ม CAL ค้างไว้ครับ รอแป๊บหนึ่งจนตัวเลขบนหน้าจอมันกระพริบแล้วก็หยุดนิ่ง เป็นอันเสร็จสำหรับค่าแรก และ สาม. ทำซ้ำให้ครบครับ ก็คือทำแบบเดิมเลยครับกับสารละลายอีก สอง แก้วที่เหลือทำให้ครบทั้ง สาม ค่านะครับ การทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเรากำลังสอนให้เครื่องวัดของเราเนี่ยจดจำค่ากรดด่างที่ถูกต้องได้นั่นเองครับ เยี่ยมไปเลยครับ พอเครื่องของเราแม่นยำแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ถึงเวลาสนุกแล้วครับ เราจะมาอ่านความลับที่ซ่อนอยู่ในน้ำกัน มาดูกันครับว่าตัวเลขต่างๆ ที่โชว์ขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ย มันหมายความว่าอะไรกันบ้าง ค่าแรกเลยที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็คือ T D S ครับ หรือชื่อเต็มๆ คือ Total Dissolved Solids ถ้าจะให้พูดง่ายๆ นะครับ มันก็คือการวัดปริมาณของทุกสิ่งทุกอย่างที่ละลายอยู่ในน้ำจนเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุ เกลือ หรือโลหะต่างๆ ซึ่งหน่วยวัดของมันก็คือ P P M หรือส่วนในล้านส่วนครับ แล้วคำถามคือค่า T D S เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าดี ถ้าพูดถึงน้ำดื่มคุณภาพสูงนะครับ เขาแนะนำกันว่าควรจะมีค่าต่ำกว่า ร้อย P P M ครับ แค่นี้เราก็มีเกณฑ์ง่ายๆ ไว้เช็คน้ำดื่มที่บ้านได้แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับคือค่า E C หรือ Electrical Conductivity ครับ ค่านี้จะบอกเราว่าน้ำเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้ดีแค่ไหน ซึ่งมันสัมพันธ์โดยตรงกับปริมาณสารอาหาร หรือว่าปุ๋ยที่ละลายอยู่ในน้ำเลยครับ พูดง่ายๆคือยิ่งค่า E C สูง ก็แปลว่าในน้ำมีปุ๋ยยิ่งเข้มข้นครับ ดังนั้นเนี่ยค่านี้จึงเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของคนที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกส์เลยครับ ส่วนโหมด Salt หรือค่า salinity อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ มันคือการวัดความเข้มข้นของเกลือในน้ำนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าจำเป็นมาก ๆสำหรับใครก็ตามที่เลี้ยงปลาทะเล หรือว่าดูแลสระว่ายน้ำที่เป็นระบบเกลือครับ เอาละครับ พอเราใช้งานเป็นแล้วเนี่ยเรื่องการดูแลรักษาก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เรามาดูเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยยืดอายุ แล้วก็รักษาความแม่นยำของเครื่องวัดของเราไปได้อีกนานๆกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ก็คือเวลาที่เราจะวัดค่าเนี่ย ให้เราแกว่งหัววัดในน้ำเบา ๆ ก่อนครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อไล่ฟองอากาศเล็ก ๆ ที่อาจจะไปเกาะอยู่ตรงเซ็นเซอร์ออกไปก่อน เพราะถ้ามีฟองอากาศเกาะอยู่เนี่ยค่ามันจะเพี้ยนได้ครับ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อย่าจุ่มเครื่องลงไปในน้ำลึกเกินขีดที่เขากำหนดไว้นะครับ ไม่งั้นน้ำอาจจะเข้าไปในแผงวงจรแล้วก็พังได้เลยครับ ส่วนการบำรุงรักษาก็ง่ายมากๆครับ มีแค่สิ่งที่ควรทำกับสิ่งที่ไม่ควรทำครับอ่าสิ่งที่ควรทำก็คือทุกครั้งที่ใช้เสร็จให้ล้างหัววัดด้วยน้ำสะอาด เช็ดให้แห้งสนิทก่อนเก็บเข้าที่เสมอ แล้วก็คอยสังเกตหน้าจอหน่อย ถ้ามาเริ่มจางๆ ก็ได้เวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วครับ ส่วนข้อห้ามที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ย้ำเลยนะฮะ คือห้ามเอามือหรืออะไรแข็งๆ ไปสัมผัส หรือไปขูดขีดเซ็นเซอร์ ที่เป็นแก้วตรงปลายเด็ดขาดนะครับ เพราะส่วนนั้นมันบอบบางมากจริง ๆ ครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องมือราคาแค่หลักร้อยชิ้นนี้เนี่ย มันสามารถให้ข้อมูลที่ล้ำค่าเกี่ยวกับน้ำรอบๆตัวเราได้มากมายมหาศาลขนาดไหน ทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วล่ะครับว่า พร้อมที่จะเริ่มไขความลับที่ซ่อนอยู่ในน้ำของเราแล้วหรือยัง